สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนหมอเฉลิมชัยเตือนประเภทบุคคลเสี่ยงเข้า ICU หากติดโอไมครอน หลังจากที่โอไมครอนได้เริ่มระบาดหนักเมื่อเดือนธันวาคม 2564 ที่ผ่านมานั้น ดูเหมือนว่านักวิจัยทั้งไทยและต่างประเทศ ต่างศึกษาเกี่ยวกับไวรัสที่มีรหัสพันธุกรรม B.1.1.529 อย่างต่อเนื่อง และที่น่าสนใจคืออาการโอไมครอนนั้น ดูเหมือนจะปรับสภาพให้เข้ากับร่างกายของคนที่ได้รับเชื้อได้เป็นอย่างดีทำให้ผู้ป่วยมีอาการโควิดกลายพันธุ์นี้ต่างกันออกไป เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุดนายแพทย์ Chalermchai Boonyaleepun รองประธานกรรมาธิการสาธารณสุขวุฒิสภา ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวเกี่ยวกับความน่ากังวลของโอไมครอนสำหรับผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนว่าความรู้เรื่องโควิด -19 ตอนที่ 1098 ผู้ที่ไม่ฉีดวัคซีนโควิดป่วยหนักจนต้องเข้า ICU มากกว่าผู้ที่ฉีดวัคซีนสูงมากถึง 4-15 เท่าตัว นับเป็นปัจจัยเสี่ยงสูงในการป่วยหนักจากโควิดเตือนประเภทบุคคลเสี่ยงเข้า ICU หากติดโอไมครอน ต่างประเทศโดนแล้วเข้า ICU พุ่ง 2 เท่า ซึ่งเป็นที่ทราบกันทั่วไปว่า วัคซีนสามารถป้องกันหรือลดการติดโควิดได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่สามารถช่วยได้ทั้งหมด และการลดการติดเชื้อนั้นน้อยกว่าการลดการป่วยหนักหรือการเสียชีวิต จึงมักมีคำถามอยู่เสมอว่าเราที่ฉีดวัคซีนจะช่วยลดการป่วยหนักหรือการเสียชีวิตได้มากกว่าผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนสักกี่เท่าตัว ผู้เขียนลองพยายามรวบรวมตัวเลขจากประเทศแคนาดา โดยเฉพาะในรัฐออนตาริโอพบตัวเลขน่าสนใจดังนี้ หลังจากที่มีการระบาดของไวรัสโอไมครอน ซึ่งเป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าติดเชื้อได้ง่าย แต่ติดแล้วมักจะมีอาการไม่รุนแรงมากนัก แคนาดาก็พบความจริงว่ามีจำนวนผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้นระลอกที่แล้ว ซึ่งเกิดจากเดลต้าเป็นจำนวนมาก แต่ที่คาดว่าจะพบผู้ป่วยหนักใน ICU น้อยลงกลับไม่เป็นความจริง ขณะนี้โรงพยาบาลในแคนาดาหลายแห่งเช่นโตรอนโตเจเนอรัลมีผู้ป่วยหนักเข้า ICU จำนวนมากขึ้นกว่าเดิมเพราะผู้ป่วยที่เป็นโควิดแล้วเข้า ICU เพิ่มเป็น 2 เท่าเมื่อเทียบกับ 2 สัปดาห์ก่อนหน้า ที่น่าสนใจคือผู้ป่วยหนักที่เข้า ICU นั้นส่วนใหญ่หรือ 70% เป็นคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน และพบคนที่ไม่มีโรคประจำตัวและอายุน้อยลง คือในช่วง 20-40 ปีเพิ่มมากขึ้น ในขณะที่แคนาดามีผู้ที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเพียงแค่ 13% ฉีดวัคซีนแล้ว 87% คิดเป็นผู้ฉีดวัคซีนมากกว่า 6.7 เท่า ใน ICU พบผู้ฉีดวัคซีนแล้วเพียง 30% และไม่ได้ฉีดวัคซีนสูงถึง 70% คิดเป็นความต่าง 2.3 เท่า เมื่อนำมาคำนวณแล้วพบว่าคนที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเข้า ICU มากกว่าคนที่ฉีดวัคซีน 15.6 เท่า 6.7 คูณ 2.3 เท่า ในขณะเดียวกันการเก็บตัวเลขในเขตออนทาริโอ คนที่นอน ICU 343 รายพบว่าฉีดวัคซีน 167 ราย ไม่ได้ฉีดวัคซีน 176 ราย เมื่อคิดสัดส่วนของจำนวนผู้ฉีดวัคซีนที่มีมากกว่าถึง 6.7 เท่า จึงทำให้พบคนที่ไม่ฉีดวัคซีนมีความเสี่ยงเข้า ICU มากกว่า 6.7 เท่า และพบว่าจำนวนคนที่นอนโรงพยาบาลจากการป่วยเป็นโควิดในเขตออนทาริโอ เป็นกลุ่มที่ฉีดวัคซีน 171 รายต่อล้านประชากร ในขณะที่เป็นกลุ่มไม่ฉีดวัคซีน 762 รายต่อล้านประชากร ซึ่งสูงกว่ากันถึง 4.5 เท่า จนหมอแคนาดาบอกว่าเดิมทราบกันอยู่ว่าโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคไต เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้ติดโควิดแล้วป่วยหนัก แต่ขณะนี้ต้องนับปัจจัยไม่ยอมฉีดวัคซีน เป็นปัจจัยเสี่ยงสูงอีกอันหนึ่งที่ทำให้ป่วยหนักจากโควิด เพราะพบกลุ่มที่ไม่ฉีดวัคซีนต้องเข้า ICU เพราะป่วยหนักมากกว่า 4-15 เท่าตัว ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ